ที่นี่สำนักสงฆ์ป่ามะขามท่านเจ้าวาดท่านมีดำริ สร้างสถานอนุเคราะห์ภิกษุไร้ญาติภิกษุอาพาธติดเตียงมันสโตรกออกจากโรงพยาบาลแล้วกลับเข้าวัดเนี่ยมันไม่มีคนดูแลส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็จะต้องสึกออกไปอยู่บ้านภิกษุบางรูปเนี่ยถูกสึกออกไปมันเหมือนฆ่าตายทั้งเป็นเลยนะเพราะบางรูปเนี่ยท่านก็สละชีวิตแล้วท่านหมายจะบวชจนบั้นปลายชีวิตตายคาผ้าเหลืองการที่มีพระอาพาธมาที่เนี่ยก็ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นคือตั้งแต่รับเข้ามาดูแลอาบน้ำค่ายาค่าที่นอนที่พักอะไรจนมรณภาพก็ฌาปนกิจให้เสร็จจนเรียบร้อยนี่สมัยก่อนเป็นช่างแกะสลักนะแต่ว่าเป็นรูมาตอยมือมันก็หงิกหมดแล้วขาก็งออยู่อ้าออกมาไม่ได้ขาก็จะงออยู่ท่านี้แหละจะ80แล้วนะแต่ว่าความรู้สึกนึกคิดนู่นนี่นั่นอะไรยังเหมือนคน50คือสุขภาพจิตดีอะว่าง่ายก็อยู่เหมือนเพื่อนเนี่ยคุยกันทุกเรื่องเล่นกันอะไรคือคนป่วยมันต้องให้ความรู้สึกที่เขาไม่ได้โดดเดี่ยวเอาพูดถึงก็เหมือนพ่อกับลูกอะไรอย่างเงี้ยคือเราให้เขาเต็มที่อย่างนั้น ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนในขณะที่เรายังเดินทางอยู่เราก็ต้องทำอะไรที่เกิดประโยชน์ซึ่งณตั้งแต่ที่เราตัดสินใจบวชแล้วเราไม่สึกแล้วเนี่ยเราก็มีชีวิตเพื่อผู้อื่นมาตลอดไม่เคยคิดอะไรเรื่องตัวเองเลย